มา เมนูแก้ร้อน โอ้ย อากาศมันทำไมร้อนขนาดนี้วะ หาเมนูแซ่บๆ เย็นๆ กินดีกว่าวะ ไป โอ้ย ร้อนจัง วันนี้จัดตำส้มแซ่บๆ มา เมนูแก้ร้อน <laughs> ตำน้ำแข็ง ขอลองชิมหน่อย อื้อหือ ทั้งแซ่บ ทั้งสดชื่น <laughs> ขอกินกับยอดผักกระถินอ่อนหน่อย แซ่บๆ เลยวันนี้ โอ้โห เมนูแก้ร้อน คลายร้อน แซ่บๆ อื้อหือ โอ้ย เสียวเขี้ยว <laughs> ใบโหระพาสดๆ ใครที่ยังหาเมนูคลายร้อนไม่ได้นะครับ นี่เลย แซ่บๆ คลายร้อนด้วยตำน้ำแข็ง <laughs> อื้อหือ ก้อนเบ้อเร่อเท่อ เมนูนี้ต้องรีบกินนะ ไม่งั้นเดี๋ยวละลาย